สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวบูพาแซ่บครับ มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องนะครับว่าผมได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ ชื่อช่องว่าบ่าวบลู channel นะครับ พี่น้องครับ ก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับ ว่าผมสิเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ มันสิมี หลาย อี พี นะครับ พี่น้องครับ มีแบบว่าสิเฮ็ดแบบสนุกสนานนะครับ พี่น้องแบบเฮาเฮาเลยสิมาแจ้งพี่น้องนะครับบอกว่า มันเป็นคอนเทนต์นะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้อง เอ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาบอกพี่น้องเนาะว่าเฮาเปลี่ยนจากบ่าวบูพาแซ่บนะครับ เปลี่ยนเป็นบ่าวบลู channel นะครับ เปลี่ยนเลยเด้อพี่น้องครับ เปลี่ยนช่องก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับ ไผที่ บ่ทันติดตามก็ ไปติดตามแหน่ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากแหน่เด้อครับ ฝากช่องนะครับ บ่าวบลู channel บ่แม่นบ่าวบูพาแซ่บเด้อพี่น้อง เปลี่ยนช่องเด้อครับ เปลี่ยนช่องแบบเฮาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ พี่น้อง ก็ มัน สิพาแบบเฮาสิเฮ็ด แบบว่าเฮาสิพาไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้มันก็สิหลายอย่างนะครับเฮาสิเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบเป็นคือจั่ง อี พี จั่งซี้นะพี่น้อง ให้ คนติดตามเฮาหลายขึ้นนะครับ สิพยายามให้ได้พี่น้อง ถึงคนบ่มักก็มีหลายนะครับคัน คนมักก็มีนะครับ พี่น้อง ผมเฮ็ดนี่เพื่อความบันเทิงนะครับบ่ต้องซีเรียสนะครับบ่ต้องเว้าจ่มจั่งซั้นจั่งซี้นะ เว้าคันเจ้าเฮ็ดเป็นนั่นเจ้าคือบ่เฮ็ดเจ้าสิมาบอกจั่งซั้นจั่งซี้โอ้จั่งซั้นจั่งซี้มันเว้าผมเนาะโอ้เฮ็ด ซื้อใหม่แหน่จั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> คนติดตามก็บ่หลายเนาะพี่น้องมันสิเฮ็ดได้จั่งใดเจ้าก็ว่าบ่เอ้า ผมก็บ่เข้าใจคือกันล่ะครับสู้ผมก็สู้มานี่ก็ถือว่าเออเฮ็ดเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ให้คนสร้างสรรค์มีรอยยิ้มนะครับบ่แม่น มาตินั่นตินี่ ติจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าของ <laughs> เจ้าของ เจ้าของเป็นหยังจั่งมาบอกคนอื่นเขาบ่เข้าใจคือกันเลย โอ้ บ่เข้าใจเลยวัยรุ่นจั่งซี้ เอ้าพี่น้องฝากนะครับ ฝากฝากช่องนะครับ ผมเพราะว่าผมปรับเปลี่ยนช่องนะครับ เพราะว่าเฮาสิมีรายการไปเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็เปลี่ยนช่อง ช่อง เปลี่ยนแล้วนะครับ พี่น้องเป็นบ่สิบ่ใช้แล้วนะครับบ่าวบูพาแซ่บนะครับบ่ใช้แล้วนะครับ พี่น้องใช้เป็นบ่าวบลู channel นะครับ ต่อไปนี้นะเฮาก็สิเอิ้นเฮาก็สิมาแบบมาเว้ากัน สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องบ่าวบลู channel มาแล้วจังซี่นะบ่ต้องบ่าวบูพาแซ่บจังซี่มันก็มันก็ดีกันนะพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาสิเฮ็ดเป็น อี พี จังซั่นเฮาสิเฮ็ดแบบ คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ว่าเราไปเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้แบบเราสิมี อี พี มาประกอบให้พี่น้อง ห้ามพลาดเลยพี่น้องวันนี้คลิปต้องดีกว่านี้ครับบ่ต้องแบบคนตีก็ตีไปครับผมบ่ได้ว่าแต่ว่า ก็ให้กำลังใจเราแหน่บ่แม่นว่าเขามาเบิ่งแล้ว แล้วก็อยู่ซื่อๆมาตีนั่นตีนี่มันก็บ่ได้เด้พี่น้องแม่นบ่ครับคนเรามันก็ต้องสู้กันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บอกพี่น้องทุกคนนะครับแบบ เอฟ ซี หลายๆนะครับผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็ อย่าลืมนะครับ มักคลิปนี้ก็ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิให้ คน แบบบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนี่นะครับคือเฮานี่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเฮาเฮาก็อยากเก่งนะครับเฮาเฮาแบบว่าเฮาบ่ได้บ่ได้เรียนรู้แบบไป เขาบ่ได้สอนเฮามานะครับมีแต่เฮาคิดขึ้นมาเองนะครับเฮาแบบว่าเฮาบ่ได้ บ่ได้อันนั้นเด้พี่น้องเฮา เฮานี่เฮาคิดมาคิดคิดเว้าคำเว้าจั่งใดก็เฮาบ่มีสคริปต์พร้อมนะครับเฮา อีหลีเด้พี่น้องเฮาต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีบ่ดีเฮาก็สิเฮ็ดเพลงมาให้พี่น้อง ติดตามชมเลยครับเพลงนี่ผมก็สิประกอบมีเพลง อี พี ของผมนะครับผมก็ ปีลีครับ คู่ซ้อน อีหลีนะครับพี่น้อง ไผมักผมเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนำเด้อพี่น้องครับฝากนะครับฝากช่องบ่าวบลู channel นะครับต่อไปสิบ่ได้ใส่แล้วนะครับบ่าวบลูพาแซ่บนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนช่องแล้วนะเอ้ยเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งเพื่อ แจ้งเตือน รับทราบคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็สิพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้อง แบบว่าคนแบบบ่ต้องมาด่ามงด่าหมากันแบบโอ้ ตั้งสั่นตั้งสี่นะครับให้กำลังใจกันก็ได้นะครับเพราะว่าคนเฮามันก็ หากินแบบจังซี่เนาะพี่น้องเฮาก็อยากอยากดังอยู่แต่ว่ามันมันเฮ็ดจั่งใดมันก็มันบ่ดังนะครับมันเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆปรับปรุงตัวเจ้าของนะครับปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่า จั่งซั้นจั่งซี้เอ้อ เอ้คนเว้าเนี่ยเฮาก็หมดกำลังใจเด้พี่น้องแม่นบ่เฮาก็ต้องสู้นะครับสู้สู้ต่อไปครับ คนเฮาอย่าไปท้อครับ อีหลีพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็กดติดตามนำเด้ครับบ่แม่นว่าเบิ่งแล้วก็ <laughs> บ่บ่กดมันมันก็บ่มีกำลังใจกันเด้พี่น้องครับ อีหลี ฝากนะครับฝากพี่น้องนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลาซาด้าให้พิเศษวันเกิดแจกโบนัสหนึ่งร้อยล้านบาท
อ่ะ พี่น้องครับคลิปนี้ก็สิพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
รับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อช็อป LazMall แจกคูปองส่งฟรีทั่วไทย
เดี๋ยว พอดี
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ามีนาคมนี้ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
ซื้อเนื้อมามื้อเช้าพี่น้อง ซื้อเนื้อมาว่าสิสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินกันล่ะไปซื้อเนื้อแม่ค้าก็เว้าให้มื้อเช้า ซื้อเนื้อว่าไปถามแม่ค้าอยู่ตลาดเนาะว่าแม่ค้าครับว่าสิเอาเครื่องในมันนำล่ะแม่ค้าผมไปซื้อเนื้อมันมันมีเนื้อมีมีหยังแหน่ครับก็เลยก็เลยบอกเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกว่าก็มีเนื้อแล้วสิมีหยังล่ะเพิ่นว่าเนาะอู้ผมก็ผมก็บ่ปากเลยผมผมผมว่าสิถามว่ามีเครื่องในบ่มีหยังให้บ่จั่งซี้นะซื้อเนื้อมาโลหนึ่งพี่น้องบ่เข้าใจกันเลยแม่ค้าบ่กล้าเว้าเลยมื้อเช้าพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ